ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ กับการ Unbox ในส่วนการเปิดกล่องรีวิวไพ่กันนะคะ วันนี้ก็มาดึกๆค่ำๆนิดนึงนะคะ เสียงจะเบาหน่อยนะคะ วันนี้มีความสุขมากๆเลยนะคะ เพราะเสียงรถรอบข้างไม่ค่อยมีค่ะ วันนี้เราก็พอดีว่าได้รับชุดนี้มานะคะ โอ้ ส่งมาจากต่างประเทศเลยนะคะ ก็อันนี้เนี่ยราคาอยู่ประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆก็ไปคูณเอาว่าชุดนี้ราคาประมาณเท่าไหร่นะคะ แนะนำว่าเราก็จะคูณ 31 ใช่ไหมนะคะ ก็ข้างหลังเขาก็จะมีเขียนโอ้ลงทะเบียนนู่นนี่นั่นโน่นเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวเรามาแกะห่อนี้ดูกันดีกว่าค่ะว่าจะเป็นอะไร น่ารักมากๆเลยดูสิเขาทำตุ๊กตาแบบ เพิ่งพูดจบไปเองว่าไม่มีเสียงนะคะ ก็อันนี้ค่ะเป็นหน้าซองเขานะคะ เขา ดูแล้ว เขามีความสุขในการทำมากๆเลยนะคะ <chuckles> ตรงๆอีกแล้วนะคะ ก็คือจำไม่ได้ว่าชุดนี้สั่งอะไรไป เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะ ว่าเขาคืออะไรยังไงนะคะ โอเค เดี๋ยวขอพอสักนิดนึง นี่ให้ดูอีกด้านหนึ่งนะคะ ด้านเนี้ยเขาก็จะมีเห็นไหม Custom Declare นะคะ เขาก็จะต้องมีเขียนว่า สินค้าเขาเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะต้องบอกไว้ด้วยนะคะ มีการแสดงด้วยว่าสินค้าเป็นอันนี้นี่นะคะ Tarot cards นั่นเองนะคะ แล้วก็ อันนี้ก็จะบอกน้ำหนักของตัวหีบห่อชุดนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาลองแกะกันนะคะว่า ข้างในของเขาคืออะไร คือเวลาเขาคนที่ขายไพ่อะค่ะ เขาจะบรรจุหีบห่อมา สิ่งหนึ่งที่เราจะสัมผัสได้เลยนะ ก็คือความตั้งใจหรือความสุขของคนที่เขาทำไพ่นะ หมายถึงคนที่ เขาขายอะค่ะ แล้วเขาส่งไพ่มาให้อะเนาะ มันก็จะดูแบบ โอ๊ย จะห่อจะอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ามีความประณีตมากๆเนาะ ก็เพื่อนๆก็ดูได้เลยว่า อู้ มีความสุข ดูเขามีความสุขในการทำงานเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราขอแกะห่อนี้กันนะคะ โอเค เขาห่อมาอย่างดีมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็ เพื่อนๆคงเห็นหลากหลายรูปแบบกันแล้วนะคะ สำหรับ วิธีการห่อของเขาเนี่ยค่ะ มาจากแต่ละประเทศก็จะไม่เหมือนกันเนาะ แล้วก็ ผู้ขายแต่ละคนความใส่ใจก็ไม่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดู ข้างในกันดีกว่าค่ะ กล้องกึ้งเราสั่นไปหมดเลย ว้าว นี่ Tarot a deck full of magic นะคะ ก็ยังไม่รู้ว่าเขาคืออะไรนะคะ This tarot deck consists of consists of แปลว่าประกอบด้วยแฮ่นะคะ อันนี้นะคะก็เขาบอกว่า Tarot ชุดนี้ค่ะ เด็กนี้หรือกล่องนี้หรือสำรับนี้นะคะ ก็คือประกอบด้วย 22 Major Arcana นะคะ ก็คือจะมีไพ่ทั้งหมด 22 ใบ ชุดนี้ตัดสินใจซื้อมาเพราะหน้าไพ่เขานะคะ แม้ว่าเขาจะมีจำนวนไพ่ที่ <laughs> ไม่รู้จะคุ้มหรือเปล่า คือ 22 ใบเท่านั้นเองค่ะ แต่ว่าราคาสูงนะคะ แล้วก็มีตัวคู่มือมาให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ดูเหมือนกล่องปากกากล่องสมุดอะไรอย่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวขอเปิดนิดนึง ว้าว ทำยังไงดีให้มันไม่เป็นรอยอะ แอบรู้สึกว่าเดี๋ยวมันจะเป็นรอยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูความเวอร์วังอลังการของเขา เวอร์หรือเปล่าไม่รู้นะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ก็ยังไม่เห็นข้างในอยู่ดีนะ The Tarot นะคะ a deck full of magic จะเต็มไปด้วยเวทมนต์แน่เต็มไปด้วยเวทมนต์ เดี๋ยวเรามา ยังไม่ดู <laughs> ยังไม่ให้ดู เดี๋ยวมาดูคู่มือก่อนนะคะชุดนี้ นี่ค่ะ Your How to Guide นะคะจะใช้แบบเขาก็จะเป็นคำแนะนำ นี่ เห็นยัง เห็นยัง เห็นรูปหรือยังนะคะ ก็จะมีโมอาน่า มีราพันเซลนะคะ นี่ก็เรียกว่าจะเป็นไพ่ตัวการ์ตูนนะคะ ตัวคู่มือก็จะมีเป็นเล่มบางๆแบบนี้เองนะคะ บางๆเลย แล้วก็แต่ละหน้าก็จะพูดถึงไพ่แต่ละใบของเขานะคะ ดูได้ทั้งหัวตั้งแล้วก็หัวกลับเลยนะคะ เป็น upright หรือว่า reverse เลยทั้งสองแบบ ดูได้ทั้งสองแบบนะคะ แล้วเขาก็จะอธิบายอยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะ ว่าไพ่แต่ละใบของเขาคืออะไรบ้างนะคะ ว้าว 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 โอ้ น่ารักจริงๆนะคะ นี่ A photograph of gratitude เขาบอกเขาออกตัวว่าเขาไม่ใช่ expert ทางด้านของการอ่านไพ่นะ ข้อมูลที่เขาให้มาสรุปในนี้ก็ <laughs> เป็นสิ่งที่เขาอ่านจากอินเทอร์เน็ตนะคะ โอเค เพราะฉะนั้นชุดนี้เนี่ยสิ่งที่เราจะคาดหวังก็คือความน่ารักของไพ่เขาค่ะ ความสวยงามของไพ่เขาค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าจะสวยงามงดงามขนาดไหนนะคะ เนื่องจากคนวาดเนี่ยจะไม่ได้เรียกว่า เขาเรียกอะไรนะ คร่ำหวอดในวงการของไพ่ทาโร่สักเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นการสื่อไพ่ออกมามันก็อาจจะไม่ได้แบบ เรียกว่ายังไงนะ ไม่ได้มีแบบนัยยะมีแฝงมีนู่นนี่นั่นมีสัญลักษณ์มีอะไรอย่างเงี้ยที่อยู่ในไพ่ของเขานะคะ ก็ ถ้าจะคาดหวังในเรื่องของการ มีสัญลักษณ์หรือว่าการอ่านไพ่ได้ อะไรขนาดนั้นเนี่ย เหมือนกับมืออาชีพทางด้านของไพ่ทาโร่เนี่ย ชุดนี้อาจจะยังไม่ได้ขนาดนั้นนะ โอเค นี่ โอ้ย ตื่นเต้น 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 นี่ค่ะ ไพ่เขามีขนาดใหญ่มากนะคะ <laughs> ถ้าเทียบกับไพ่ทั่วไปนี่ มีขนาดใหญ่ขนาดนี้เลยนะคะ ไพ่ทั่วไปเหรอ เดี๋ยวนะจ๊ะ ไพ่ทั่วไปก็จะประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ นะคะ ไพ่ทั่วไปประมาณนี้ นะ แล้วก็ ของไพ่ชุดนี้เนี่ยจะมีความใหญ่มากๆเลย แล้วก็ ขอบทองค่ะ แต่แอบ ทองจะ ร่วงนิดนึง <laughs> เนี่ยค่ะ จะมีวิ้งวิ้งหล่นออกมานะคะ แล้วก็ ขนาดใหญ่มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูด้านหลังกันก่อนเนาะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ เป็นรูปดาวนะคะ วงล้อ เหมือนอารมณ์ให้ความรู้สึกเหมือนเซอร์คัส <laughs> เหมือนแบบสวนสนุก ไม่ นะคะ ดาราศาสตร์ จักรราศี อะไรอย่างนี้นะ ดวงดาว ไม่รู้ แล้วแต่แต่ละคนจะมองเนาะ อันนี้ค่ะด้านหลังของเขานะคะ แล้วก็ตัวการ์ดของเขาเนี่ยค่ะ จะมีความ คือมีความหนาในระดับหนึ่งนะคะ ไม่ได้ถึงกับหนามาก แต่ว่า ก็ต้องบอกว่า มันก็ไม่ได้ยืด ไม่ได้ เขาเรียกอะไรนะ ไม่ได้บางจนอ่อนยวบแบบจับไม่ได้พลิ้วไหวอะไรขนาดนั้นนะคะ ก็มีความแข็งแรงอยู่นะคะสำหรับตัวไพ่ แล้วก็มีขนาดที่ใหญ่ มากนะคะ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูหน้าไพ่เขาดีกว่าค่ะ สวยงามขนาดไหนเนาะ นี่ The Fool ว้าว โมอาน่านะ เริงร่ามากๆเลย นี่มีเจ้าไก่ตัวน้อยอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ Rapunzel นี่ Magician นะคะ เอ๊ะ นึกถึงทางเหนือเลยเนาะ <laughs> เชียงใหม่ลอยโคมอะไรเงี้ยนะ แล้วก็ High Priestess นะคะ อันนี้คืออะไรเนี่ย ตึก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  มี เบลใช่ไหม เขาชื่อเบลใช่ไหม เจ้าหญิงเบล Beauty and the Beast ป่ะ เรื่องนี้ป่ะ แอบดูก่อน เดี๋ยวเราแอบดูกันก่อนนะคะ ใบที่2เขาคือใครนะคะ เบล จริงๆอ่านเบลนะ แปลว่าสวยงาม แปลว่าสวยในภาษาฝรั่งเศสใช่ไหม เบล นะคะ ก็อันนี้ก็จะมาจาก Beauty and the Beast นั่นเองนะคะ ถัดมาล่ะ เขาคือใคร Pocahontas รู้จักกันไหมเอ่ย การ์ตูนเรื่องนี้นะคะ Pocahontas แล้วก็ถัดมาล่ะ ถัดมาเป็น <laughs> หลายๆคนร้องเพลงของเขาได้ Frozen ใช่ไหม เอลซ่า เขาชื่อเอลซ่า เจ้าหญิงเอลซ่า อันนี้คือใครอ่ะ เขาบอกว่าชื่อ เมการ่า นะคะ อันนี้ อ๋อ ก็ เป็นตัวแทนของ Hierophant นะคะ Lovers โอ้ เป็นความรักที่น่ารักมากๆเลยนะคะ ก็ Snow White กับคนแคระทั้ง 7 นั่นเองนะคะ แล้วก็อันนี้อะไรเนี่ย มู่หลานป่ะ <laughs> น่ารักมากๆเลย คือ ตาโต ตัวการ์ตูนน่ารักเชียวนะคะ คนนี้น่าจะเป็นมู่หลาน ใช่สิ ใช่สิ มู่หลานเป็น The Chariot เนอะ ถ้าใครทราบเรื่องของ คือเคยดูการ์ตูนเรื่องนี้ หรือว่าดู หนังเรื่องนี้เนี่ย ก็คือจะทราบว่าผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงที่แกร่งมากเลยนะคะ มู่หลาน ก็จะออกรบไปออกรบด้วยนะคะ ใบถัดมาคือ Cinderella นะคะ เป็น The Strength เอ๊ะ เรื่องราวของ Cinderella เป็นยังไงนะ เป็น The Strength ยังไง Your strength gives you confidence to overcome and growing fears challenges or doubt นะคะ If you are going through a rough time and are burnt out or stressed, this card encourages you to find the power within yourself to continue. It's also important to control your emotions. อ่าฮะ โอเค เขาบอกว่า the strength คือความเข้มแข็งมันจะช่วยทำให้คุณฝ่าฟันทุกอย่างไปได้ ผ่านอุปสรรค ความกลัวอะไรต่างๆ พวกนี้ไปได้ และเมื่อคุณผ่านช่วงเวลาที่มันยากลำบากตรงนั้นขึ้นมา หรือเป็นช่วงเวลาที่มันเครียดมากๆ หรือแบบรู้สึกหมดพลังมากๆอะ ไพ่ใบนี้เขาบอกว่าจะเป็นไพ่ที่ช่วยทำให้คุณเนี่ยมีความเข้มแข็งมากขึ้น มีพลังมากขึ้นนะคะ เสริมพลังให้กับคุณได้นะคะ ไพ่ใบนี้ strength <laughs> โอเค The Hermit เจ้าหญิงออโรรานะคะ ออโรราเนี่ย ชื่อคล้ายๆทอง <laughs> ไม่ใช่ ออโรราเนี่ย เป็นเจ้าหญิงไง นะคะ เจ้าหญิงนิทราใช่ไหม <laughs> Sleeping Beauty ใช่ไหมเรื่องนี้ปะ เขาคือเจ้าหญิงออโรราใช่ไหม ถัดมาค่ะเป็น Fortune Fortune เขาพูดถึงใครเนี่ย Little Mermaid ไหม ยังไงการ์ตูน Walt Disney ต้องมีเขาใช่ไหม Ariel ค่ะ Ariel นะคะ ก็จะเป็น นางเงือกใช่ไหม ในเรื่อง The Little Mermaid นั่นเองนะคะอุ้ย สวยจัง Justice is Esmeralda คือใครอ่ะ อันนี้ไม่รู้จัก นะคะ เดี๋ยวต้องหาข้อมูลก่อน ดูเขามีความสุขมากเลยเนาะ ดูแบบว่าเต้นรำเนี่ยสนุกสนานเชียว แต่ว่าภาพก็คือเป็นตัวแทนของ Justice นะคะ โอ้ยเราชอบคนนี้ เราชอบนางมากๆเลย นี่รู้จักไหม เจ้าหญิงผมแดง เขาเป็นเจ้าหญิงไหม เป็นเจ้าหญิงใช่ไหม เจ้าหญิงนะคะ คนนี้ เข้มแข็งมาก brave มาก กล้าหาญมากๆนะคะ เมริดานะคะ ก็ เป็นผู้หญิงที่ไปออกรบ เป็นแบบ คือเป็นคนแบบ เป็นเจ้าหญิงที่แปลก จะว่าที่สุดไหมของ Walt Disney เนอะ คือเหมือนกับ เป็นอะไรที่ฉีกแนวออกไปปกติเจ้าหญิงของดิสนีย์นี่เขาจะเป็นแบบเจ้าหญิงอ่อนหวานอะไรอย่างงี้ คนนี้แบบดูห้าวมากดูแบบ แล้วหัวแดงอีกต่างหากนะคะ <laughs> แต่ผมก็สีแดงอยู่แล้วนะ ผมเป็นแบบสีนี้อยู่แล้ว ไม่ได้แบบไป ทำสีอะไรอย่างงี้ อ่ะ Death ค่ะ ตัวนี้ก็ <laughs> รู้สึกเหมือนอยู่ในเรื่องของ Little Mermaid ปะ Hades หรือ Hades นะคะ The Death ตัวนี้นะคะ ก็ ปกติก็จะเห็นเป็น Hades เป็นผู้ชาย แต่อันนี้น่าจะอยู่ในเรื่องของ ที่เป็นแม่มดที่ล่อลวง แม่มดที่เป็นแบบหางเป็นปลาหมึกปะ <laughs> คนนี้ไหม นะคะ อันนี้ก็เป็นตัวแทนของ Death นะคะ แล้วก็ Temperance โอ้ยดูนางมีความสุขมากนะคะ จิบไวน์ไปด้วยนะคะ ถือแก้วไวน์นะคะ Jasmine ค่ะ เจ้าหญิง Jasmine นะคะ เป็นเจ้าหญิงที่เซ็กซี่ที่สุดใน ตระกูล Walt Disney นะคะ ก็ เป็นเจ้าหญิงที่สวยเซ็กซี่นะคะ หุ่นอรชรอ่อนแอนแต่ว่าภาพนี้เนี่ยออกจะอวบๆนิดนึงนะคะ <laughs> เขาทำตัวการ์ตูนออกมาค่อนข้างอวบ นี่ต่างหากปลาหมึก ใช่ คนนี้คือปลาหมึกยักษ์ แต่คนนี้คือใครอ่ะ เฮเดส ก็เรียกว่าเป็นเทพเจ้าแห่งความตายอะเนาะ เฮเดส ใช่ไหมนะคะ แต่ไม่รู้เขาอยู่ในเรื่องอะไรนะ นี่ แต่ว่าคนเมื่อกี้ที่เราพูดถึงคือคนนี้ค่ะ ก็เป็น ที่ท่อนล่างของนางอ่ะจะเป็น คือนางเป็นแม่มดมั้ง แม่มดปลาหมึกอ่ะ ที่แบบท่อนล่างนางจะเป็นหนวดปลาหมึก อยู่ในท้องทะเลนะคะ ที่หลอกให้ ชื่ออะไรอ่ะ ชื่ออะไรอ่ะ ให้แอเรียลน่ะยอมแลกเสียงอะ อะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่ว่าเราเหมือนเห็นเขาอยู่ในเรื่อง นีโม่ด้วย <laughs> ไม่ใช่ คนละเรื่องละนะคะ ก็อันนี้มาถึง Tower กันบ้างดีกว่านะคะ Maleficent นี่ โอ้โห จะเรียกเจ้าหญิงไหม อยู่ในดิสนีย์เหมือนกันนะคะ แล้วก็เป็นเขากระทิง เขาควาย ไม่รู้ เนี่ย เขาปีศาจ โอเค The Tower นะคะ แล้วก็ถัดมานี่ น่ารักเชียว คนนี้เป็นคนที่ร่าเริงสุขสนุกสนานมากสดใส มีความหวังอยู่ตลอดเวลานะคะ แอนนานั่นเองนะคะ เธอมาเป็นน้องสาวของใครนะ น้องสาวของ <laughs> ดูสิ จำชื่อเขาไม่ได้อะ เดี๋ยวเปิดก่อน อายุอานามก็จะเลยวัยที่จะเล่นอะไรแบบนี้แล้วนะคะ ก็หาไม่เจอใน Frozen น่ะ เอลซ่า ใช่ป่ะ เอลซ่ากับแอนนา บางคนเขาก็จะชอบคนนี้มากกว่าเนอะ เพราะคนนั้นเขาจะดูแบบเงียบนิ่งสงบอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าแอนนาเขาจะดูแบบสดใส ดูมี คือไม่สิ้นหวัง คือเป็นคนที่มีความหวังอยู่ตลอดเวลานะ ดูสดใส ดูแบบมองโลกในแง่ดีอะไรอย่างงี้นะคะ แต่ด้วยพี่สาวอะก็คงแบบผ่านอะไรมาไง ผ่านแบบประสบการณ์ที่เลวร้ายนางก็จะมีความระมัดระวังมากกว่า เนี่ยเห็นไหมดูดิเนาะ สองคนเนี่ยมีความต่างกันเลยนะ คนนี้ดูสดใส อีกคนนึงดูสงบนิ่ง โอเค อ๋อ แล้วสงบนิ่งเขาหมายถึงอะไรอะ หมายถึง Emperor อ๋อ เขาเป็นแบบเจ้าหญิงที่ต้องดูแลบัลลังก์ใช่ไหม ดูแลประชาชนของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนาะ ก็จะแทนด้วย เอลซ่าไปนะคะ The Moon กันบ้างดีกว่าค่ะ Moon คือใครเนี่ย คนนี้คือจาฟา เขาบอกว่าคือจาฟานะคะ นี่ มีปีศาจ มีนกปีศาจ นกอยู่นี่ จาฟา ถ้าจำไม่ผิดเหมือนอยู่ในเรื่องอลาดินหรือเปล่า <laughs> จาฟา ที่ล่อลวงให้อลาดินต้องเข้าไปเอาตะเกียงวิเศษมาหรือเปล่า แล้วก็ The Sun ค่ะ The Sun วาเนโลเป้ คือใครหรือ ไม่รู้จักค่ะ ข้ามไปเลยละกันเนาะ แต่อยู่ในดินแดนของแบบลูกกวาดมากๆเลยเนี่ย มีลูกอมเต็มไปหมดเลยนะคะ ดูเขามีความสุขมากๆเลย สดใส สดชื่นแบบ มีความสุข อยู่ท่ามกลางของหวาน ขนมหวาน ลูกกวาด ลูกอมนะคะ นี่ ใช่ไหมเนี่ย ใช่สิ คือเป็นดินแดนที่แบบสดใสมากๆ สีสันสดใสนะคะ นี่เลย เจ้าชายกบค่ะ กำลังจะบอกเจ้าหญิงกบ ไม่ใช่ เจ้าชายกบนะคะ Judgment นะคะ ทำอะไรก็ได้แบบนั้น เอ๊ะ เกี่ยวอะไรกับเรื่องเจ้าหญิง เอ้ย เจ้าหญิง เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องของเจ้าชายกบนะเนี่ย เทียนา เธอชื่อเทียนา โอ้ เป็นผู้หญิง ไม่ใช่ เป็นเจ้าหญิงที่ เป็นเจ้าหญิงผิวสีคนแรกคนเดียว เอ้ย ไม่ใช่คนเดียวสิ มีคนอื่นอีก ที่อยู่ในดิสนีย์เนาะ นอกนั้นก็จะเป็นแบบผิวสวย <laughs> ผิวแบบ ไม่ใช่ผิวสวย พูดผิด ผิวขาว แล้วคนเนี้ยจะเป็นที่ เป็นเจ้าหญิงผิวสีนะคะ เขาจะเป็นจุดเด่นของเขาเนาะ อ่ะ โอเค The World ค่ะ เอ๊ะ ทำไมมันเป็นรอยหรือเปล่าเนี่ย โอเค The World นะคะ ภาพนี้ก็คือ <laughs> อันนี้ถ้าใครไปสวนสนุกไป disneyland นะคะ ก็น่าจะเห็นภาพนี้ถูกไหม หรือใครที่ดูการ์ตูนของ Walt Disney เนี่ยจะเห็นภาพนี้เลยนะคะ ก็เป็นปราสาทเทพนิยายของใน Disneyland นั่นเองนะคะ โอเค The World Disney World นั่นเองนะคะ อันนี้ โอเค จบไปแล้ว ทั้งหมด 22 ใบค่ะ เป็นยังไงบ้าง น่ารักสดใสถูกใจกันไหมคะ ชุดนี้นะคะ ก็ <laughs> คือจริงๆต้องบอกว่าไพ่ทาโร่เนี่ย จริงๆแล้วเดิมที่เขาทำออกมา เขามีแค่ 22 ใบเท่านั้นเองอะค่ะ แล้วพอตอนหลังก็มีการมาแต่งเติมเพิ่มขึ้นมาเพื่อให้มีความละเอียดมากขึ้นนะคะ แต่จริงๆแล้วเขาบอกว่า 22 ใบของไพ่ทาโร่ก็สามารถที่จะใช้ทำนายใช้ดูได้ค่อนข้างละเอียดอยู่แล้วนะคะ คือหมายถึงว่าบอกทำนาย พยากรณ์ได้เช่นกันอยู่แล้วนะคะ แต่แค่พอเพิ่มชุดเล็กที่เป็น minor ขึ้นมาอีก 56 ใบเนี่ย ก็อาจจะใส่ในรายละเอียดยิบย่อยลงไปอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ลำพังแล้ว 22 ใบนี้ก็สามารถที่จะใช้ ดูไพ่ทาโร่ได้เช่นกันนะคะ ถามว่ามีอะไรที่อยากจะบอกเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปวันนี้กันบ้างนะคะ ก็คือเป็น Emperor นะคะ ก็คงจะเน้นให้เราเนี่ยมีความมั่นใจ มีความเชื่อมั่นในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่นะคะ อยากให้เพื่อนๆเนี่ย มีความ เรียกว่ามีความกล้าหาญ มีความเป็นผู้นำ นำในสิ่งที่ไม่ว่า คือต้องบอกว่าการเป็นผู้นำไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องขึ้นไปเป็นเบอร์หนึ่งหรืออะไรอย่างนั้นเนาะ แต่มีความเชื่อมั่น มีความมั่นใจในการที่จะทำสิ่งที่ดี สิ่งที่ถูกต้อง แล้วก็ไม่เบียดเบียนคนอื่น ไม่ทำร้ายคนอื่นด้วยเนาะ อันนี้เป็นไพ่ Emperor ที่สำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปวันนี้เนาะ โอเคค่ะ ก็ไพ่ทั้งหมด 22 ใบ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบเนาะ ชุดนี้ต้องบอกว่า เห็นตอนแรกแล้วก็ประทับใจมากๆเลย ก็คือตัวการ์ตูนเขามีความตาโต เป็นอะไรที่แบบชอบตัวการ์ตูนที่ตาโตๆมากๆเลยนะคะ ก็เลย รับชุดนี้มาเนาะ ราคาจะค่อนข้างสูงค่ะ เพราะว่าเขาเป็น pre-order เป็นสินค้าที่เรียกว่าต้องสั่ง ต้องเป็น handmade เนาะ เป็น pre-order ด้วยนะคะ เขาก็ทำชุดต่อชุดเลยนะคะ ก็ไม่ได้มีวางขายอะไรแบบเป็น mass ขนาดนั้นนะคะ ราคามันก็เลยจะสูงนิดหนึ่งนะ ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสนใจนะคะ ชุดนี้เราดูมาจากที่ Etsy เนาะ ถ้าเกิดว่าไม่รู้ว่าสั่งยังไงนะคะ เดี๋ยวเราแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ จะมีคลิปที่เราเคยรีวิวเรื่องของตัวEtsy ไว้นะคะ ก็คือเว็บที่สั่งซื้อสินค้าที่เป็น handmade คือ Etsy จะเป็นเว็บที่สำหรับของ handmade จริงๆ ของที่แบบมีแบบชิ้นเดียวในโลก ไม่ใช่ <laughs> คือต้องสั่งทำอะเนาะ หรือว่าแบบเขาจะต้องประดิษฐ์ด้วยตัวเอง สมมุติเป็นสร้อยข้อมือ เป็นสร้อยคอ เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าต้องเป็น handmade จริงๆ จะไม่ได้เป็นแบบอารมณ์แบบอย่างเงี้ย mass อย่างเงี้ยเนาะ วางขายทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะไม่ได้มีแบบนั้นนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ย ลองดูลิงก์ที่เราแปะไว้ให้นะคะ ก็สามารถจะเข้าไปสั่งซื้อได้นะคะ ชุดนี้มี คือที่เขาเขียนไว้ในหน้าเว็บของเขาอะค่ะ เหมือนว่าแบบมีอยู่ประมาณเหลืออยู่ 2 ชุด อะไรประมาณอย่างเงี้ยนะ แต่เราก็งงๆนิดนึงว่าบอกว่า handmade แล้วก็ pre-order ด้วยนะคะ โอเค ก็ยังไงถ้าเกิดว่าสนใจชุดนี้ก็ลองไปเลือกดูกันได้นะคะ ตัวการ์ตูนน่ารักดี น่ารัก แล้วก็ไซส์ของไพ่มีความแปลกดีค่ะ ไม่ได้เหมือนไพ่ทาโร่ทั่วๆไปที่เราใช้กันอยู่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกไซส์หนึ่งเนาะ ปกติก็ไซส์ปกติอยู่แล้วใช่ไหม แล้วก็มาทำเป็นไซส์เล็ก แล้วก็นี่ค่ะ ก็จะทำเป็นไซส์ใหญ่ขนาดนี้เลยนะคะ โอเค ถ้าเกิดว่าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเพื่อนๆคนอื่นๆได้รับชมกันด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ ฝากกดติดตามไว้ได้เลยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ